หากพบคนถูกไฟดูดในน้ำท่วมจะช่วยอย่างไรให้ปลอดภัย แล้วจะป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้ถูกไฟดูดเวลาน้ำท่วม ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์วิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และแพทย์หัวหน้างานศัลยกรรมโรงพยาบาลตำรวจ
ไฟดูดปกติเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางที่ชัดเจนว่าวิ่งไปทางไหนนะครับแต่ในน้ำท่วมเนี่ยเป็นสนามเราจะใช้คำว่าสนามไฟฟ้านะครับจะเป็นวงๆแผ่ออกมาคล้ายๆแว่นของหัวหอมนะครับการรั่วใต้น้ำเนี่ยระยะทางก็จะไม่เกินสักหนึ่งเมตรเพราะฉะนั้นถ้ามีโลหะที่มีไฟรั่วเนี่ยถ้าเราไม่เดินเข้าไปใกล้ในระยะหนึ่งเมตรก็จะลดความเสี่ยงการถูกไฟดูดได้
ดูดในที่แห้งเนี่ยถ้าใช้เวลาไม่นานมันก็จะมีแผลที่ผิวหนังแต่ถ้าเกิดเป็นดูดในที่เปียกเนี่ยอยู่ในอ่างอาบน้ำหรือว่าที่น้ำท่วมเนี่ยความต้านทานที่ผิวหนังของเราจะลดลงไป
ความแรงจะโดนมากกว่าเนื่องจากตัวเราเปียกความต้านทานตัวเรามันจะต่ำ
มันก็จะทำให้ไฟเนี่ยมันผ่านผิวหนังเข้าไปทำลายอวัยวะภายในได้ง่ายกว่าก็อาจจะทำอันตรายต่อหัวใจใจเต้นผิดปกติหรือหัวใจหยุดเต้นได้สมมติว่ามือเราจับขาเปียกทางเข้าก็จะเป็นที่มือทางออกก็จะเป็นที่น้ำก็ผ่านหัวใจก็อันตรายเหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องเปียกทั้งตัว
ดังนั้นถ้าต้องเข้าไปช่วยคนถูกไฟฟ้าดูดในน้ำท่วม
การเข้าไปช่วยเหลือผู้ถูกไฟฟ้าดูดนะครับมีเวลาจำกัดเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมความพร้อม
เริ่มจากการขอความช่วยเหลือ
กรณีที่มีหลายคนนะครับเราต้องบอกคนข้างเคียงให้ตามสายด่วนฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหกหกเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าหนึ่งเพราะว่าเราก็จะต้องเผชิญหน้ากับอันตรายด้วย
ทำให้พ้นสภาวะอันตราย
เราต้องพยายามตัดไฟก่อนแต่ว่าในน้ำท่วมก็พิเศษนิดนึงเพราะว่าที่สาธารณะเราไม่สามารถที่จะตัดกระแสไฟฟ้านั้นได้
การจะหาแหล่งตัดไฟในภาวะไฟดูดในน้ำท่วมเนี่ยมันหาค่อนข้างยากเพราะว่าเราไม่รู้วงจรไฟฟ้ามันเดินยังไงแต่ถ้าเราต้องไปสัมผัสกับผู้ถูกไฟดูดเราถือว่าเขาเป็นแหล่งจ่ายไฟชนิดหนึ่งอยู่แล้ว
เราก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยอย่างเช่นไม้ระยาวๆหรือว่าเข็มขัดเอาคนไข้ออกมาจากบริเวณที่มีกระแสไฟฟ้าก่อน
ท่าเดินท่ายืนต้องให้เท้าชิดกันที่สุด
คือถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่ควรเข้าไปในสนามไฟฟ้าในรัศมีหนึ่งเมตรนะครับแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าเราจำเป็นต้องไปช่วยคนเนี่ยคือถ้าน้ำมันท่วมมาถึงแถวน่องแถวหัวเข่าแล้วเนี่ยยังไงตัวเราก็ต้องถูกไฟดูดด้วยอยู่แล้วแต่ลดความเจ็บปวดให้น้อยที่สุดก็คือพยายามยืนขาให้ชิดให้แคบที่สุดการเดินเข้าไปต้องเดินขาชิดที่สุดเพื่อให้โดนสนามไฟฟ้าเนี่ยน้อยที่สุดถ้าเรายิ่งเดินขากว้างเท่าไหร่มันก็จะทำให้สนามไฟฟ้าตกค่อมตัวเราแล้วอาจจะวิ่งขึ้นมาผ่านอวัยวะสำคัญในร่างกายเราได้ด้วยแต่ถ้าเรายืนขาชิดเนี่ยสนามมันก็จะแคบการโดนดูดก็จะดูดแค่ช่วงสั้นๆ
รีบนำผู้ป่วยที่โดนไฟดูดออกไปในที่ที่ปลอดภัยก่อนก็คือให้ห่างจากกระแสไฟฟ้าหรือว่าถ้าตรงนั้นอยู่ในน้ำลึกที่จะจมน้ำก็เอาออกมาจากน้ำก่อน
ใช้เข็มขัดเข้าไปกระตุกตัวคนหรือว่าเกี่ยวตัวคนคล้องผู้ประสบเหตุลากออกมาจากจุดเกิดเหตุสักเมตรนึงนะครับแล้วก็ค่อยอุ้มผู้เกิดเหตุไปปฐมพยาบาลแต่ถ้าเราต้องสัมผัสตัวผู้ที่ถูกไฟดูดในกรณีที่เขายังมีไฟอยู่อยากให้หาผ้าหรือเสื้อเราก็ได้เอามาพันมือเราไว้คืออย่าให้เนื้อเรากับเนื้อเขาไปสัมผัสกันโดยตรงเพราะมันเป็นสื่อนำไฟผ้าเปียกก็ได้ครับเพราะว่าตัวผ้ามันไม่มีประจุอยู่แล้วมันก็จะลดความเจ็บปวดในการสัมผัสถ้าเราไปสัมผัสเขาไม่ใช่เราเจ็บคนเดียวผู้ถูกไฟดูดก็จะเจ็บด้วยแต่ว่าถ้าเราออกมาจากพื้นที่ที่มีสนามไฟฟ้าแล้วสามารถสัมผัสกันได้แล้วก็ปฐมพยาบาลกันได้โดยตรงเลย
แพทย์ยังแนะนำวิธีประเมินผู้ป่วย
สังเกตอาการ หนึ่ง มีสติหรือเปล่า สอง ยังหายใจอยู่ไหม สาม จับชีพจรดูเน้นที่บริเวณคอนะครับมันเป็นเส้นเลือดใหญ่ถ้ายังมีชีพจรเต้นยังหายใจอยู่ก็แค่จัดให้เขาอยู่ในท่าที่ปลอดภัยก็คือท่านอนตะแคงแต่ถ้าเกิดสังเกตดูแล้วถ้าไม่มีชีพจรเราก็ช่วยการ ซี พี อาร์ เบื้อง ต้น
สำหรับการป้องกันตัวไม่ให้ถูกไฟดูดในน้ำท่วม
อยากเตือนน้องๆเด็กๆที่ต้องเดินกลับบ้านช่วงน้ำท่วมนะครับเสาเหล็กเสาโลหะทุกต้นนะครับให้คิดว่ามันรั่วทุกต้นเลยเพราะฉะนั้นให้หลีกเลี่ยงระยะหนึ่งเมตรจากตัวเสาโลหะทุกชนิดแล้วก็ให้นึกเสมอว่าถ้าเราเสียหลักหรือเพื่อนทำให้เราเซหกล้มอย่าไปจับเสาเหล็กอย่าไปพิงมันเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเราไปจับจะเกิดการล็อกของกล้ามเนื้อ
ต้องเลี่ยงวัตถุอันตราย
เสาไฟส่องสว่างตู้โทรศัพท์ประตูรั้วบ้านหรือว่ารถเข็นที่เข็นขายของป้ายไฟหน้าร้านไฟสัญญาณก่อสร้างพวกนี้ก็จะมีการเดินไฟไว้เสี่ยงเกิดไฟรั่วได้ค่อนข้างมาก
สังเกตฟองอากาศที่น้ำ
ฟองอากาศมันจะขึ้นมาคล้ายๆออกซิเจนในตู้ปลานะครับฟองปุดๆเม็ดเล็กๆเป็นลำขึ้นมาเลยแต่ถ้าเป็นพวกสัตว์ใต้น้ำเนี่ยฟองมันจะหายแล้วหยุดหายแล้วหยุดแต่ถ้าฟองจากไฟฟ้าเนี่ยมันจะมาตลอดไม่มีหยุดเลยอันนั้นก็คือลักษณะของโลหะใต้น้ำที่มีการเกิดไฟรั่วขึ้นครับ
และหากต้องสัมผัสสิ่งใดใช้หลังมือแตะก่อน
ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องสัมผัสโลหะบางอย่างที่อยู่ในน้ำที่ท่วม อย่างเช่นต้องไปเก็บของไปเก็บรถเข็นหมออยากจะให้เราใช้หลังมือสัมผัสกับโลหะนั้นก่อนถ้ามันมีไฟดูดหลังมือเราจะถอยออกมาโดยอัตโนมัติแต่ถ้าเกิดเราใช้ฝ่ามือจับเข้าไปกล้ามเนื้อฝั่งฝ่ามือเนี่ยมันจะหดรั้นแล้วมันก็จะจับแล้วคราวนี้เราไม่สามารถที่จะปล่อยได้ทำให้ไฟฟ้าจะเข้าตัวเราเนี่ยนานขึ้นแล้วก็ไม่สามารถปล่อยได้เอง
ป้องกันตัวอย่างเข้าใจและช่วยเหลืออย่างปลอดภัยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ อย่ารีบแชร์ถ้าคุณยังไม่ชัวร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม